สวัสดีครับท่านผู้ชมและ f อซที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสอบีทีชแนลวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับหลานวาลันที่อินเซนถนนพัฒนาการซอย69เกตประเวทกรุงเทพมหานครเป็นกิจกรรมอะไรไปชมกันครับตลาดนัดเนี่ยเราจัดให้เด็กน,นะก็คือพ่อค้าแม่ค้าก็คือเด็กในหทางแนละ้ว ครั้งแรกมานี่ไม่กล้าพูดเลยนะครับคือแบบว่าลูกค้ามาซื้อของมาเลยก็ไม่กล้าจะแบบแนะนำหรืออะไรเงี้ยจนแต่ว่าตอนนี้คือล่าสุดนี่คือแบบว่าคือแบบขายเก่งมากคืออ่ามีแบบโปรโมชั่นด้วยนะครับเดี๋ยวจะจะพอจะเห็นว่าเด็กๆหลายๆคนหรือว่าคุพ่อคุณแม่ที่ไม่เคยสังเกตลูกตัวเองนะคะนี่คือโอกาสทองคนไม่คิดว่าลูกจะกล้าพูดคนแต่งนแล้วก็บางคนก็สามารถที่จะแนะนาสินค้าแล้วก็ ทั้งวันทีจะซื้อซนเดียวแต่เด็กๆแนะนำไปสามสีนะคะก็ซื้อเลยสามีนะคะเขาเนาว่าเล่นแบบนี้นะอุดใงไหน<ช>นะคะ<ช> ใช่ใช่คืออันนี้อันนี้ค่อนข้างจะแบบว่าเห็นชัดเลยแล้วก็การันตีคือถ้าถ้าถ้ามาถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสนะมาหลอยใฟฟ้าเนี่ยจะเห็นพัฒนาการเลยอันนี้คือชัดเจนมากเพราะว่าคือเราเราพูดมาที่คือเราเพราะว่าเราประสบการณนะ์คือเราเห็นนะร้านที่เขามาสองสามครั้งเนี่ยแล้วเขาก็มาแชร์เราเรื่องราวแล้วเราก็เห็นเองด้วยว่าน้องเนี่ยแบบเนาะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนจากครั้งแรกเลยนะับพราะว่าเขาก็จะคุ้นเคยกับสภาพแวดร้อมมากขึ้นทำอะไเขากล้ามาก แต่คุณยานพูดถึงสภาพแม่ล้อมเนี่ยเดี๋ยวผมมอขอ,ขอเสริมนิดนึงนะว่าเพราะว่าก็มีคุณท,ทุกรอบที่เวลาเปิดรับก็จะถามกั้มาว่าแถงจัดอะไรไว้ให้ยังไงบ้างอะไรเนี่ยครับแล้วก็บาง,บาง,บางคุณแม่หรือคุณพ่อบางคนก็ถามมาแบบเออมีแล้วผู้ใหญ่จะนั่งยังไงนะครับมอม,ม,มีโต๊ะนะอะไรให้ผู้ใหญ่ไหมก็ต้องบอกอีกทีนึงว่า ตลาดนัดเนี่ยเราจัดให้เด็กนะก็คือพ่อค้าแม่ค้าก็คือเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเรามีโต๊ะมีเก้าอี้สูงๆเนี่ยอันนั้นคือผู้ใหญ่ขายแล้ว ไม่ใช่เด็กอืมคืออันนี้คือเราเราให้เด็กตั้งแต่จริงๆตั้งแต่สองขวบ3าขวบที่ไปจนถึง12 13อ4แม้กระทั่ง17 18ก็ยังมาขายนะครับอันนี้คือสภาพแวดล้อมเนี่ยเราจัดให้เหมาะสมกับเด็กเพราะฉะนั้นคือเราไม่มีโต๊ะเราไม่มีเต้าอี้แต่ว่าเราจะบอกว่าถ้าคุณมาเป็นแม่ตัวเมื่อก็เอาอันนี้เชื่ออะไรแค่เนี่ยร้านร้านอะไรคะเราไม่ได้เราก็ม่เช็่อถึงยองไง แต่อยากจะย้ำอีกทีว่าตลาดนั้นเนี่ยเราจัดให้กัดเป็นจริงนเรื่องดูว่าเทำไมร้านเนี่ยแพงไลทำไมพื้นที่มันม่รู้สึกว่ารู้สึกอไใยรี้สักว่าแบบคุ้หรือว่าแบบมีอยู่ที่เขาเรื่องขอดไทยนะครับ ได้ถัจังเลยค่ะบารตาจะเมาทั้งหมดเนี่ยให้เท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่คะเท่าไหร่ดีคะมาตาจะเอาทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไปเล่นภายใกันดก็รู้กเื่นใหม่นะแล้วก็อะไรนะเนี่ยน้องน้องอะไรนะเนี่ยแล้วก็อะไรนะ

เขน่เ็นขอเาไม่ได้ดูหรอกว่าคุณคุณพ่องไดแให้แบงค์อะไรไปให้เหรียญอะไรไปเไม่ไม่สนใจแต่ว่ามันนี้หละต้องรู้แล้วนะฮะแล้วผมพยายามจะเลยเดูนะว่ามีร้านไหนที่ติดราคาใช้ตัวเลขหรือว่าใช้โค้ดสีนะฮะก็อันนี้คุณแจงก็เคยเจอใช่ไหมที่ที่หลายร้านที่มาเนี่ยคือเขาเนี่ยจำแบงคไม่ได้หรอกเด็กก็เลยใช้โค้ีเลยของเยอะที่บ้าวนตัก็เยอะหมกันคือทังเสื้อผ้า ของเล่นมลยให้ลูกส่วนมากพอนเราก็มาจะสอนอยากจะให้ลูกเนี่ยรู้จักแบ่งปันก็จะนําของนั่นน่ะไปบริจาคนะคะแต่ที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะสอนให้ลูกเนี่ยสามารถที่จะมาต่อยอดในการเอาของมาขายได้เพราะตลาดนั้นส่วนมากจะเป็นตลาดนั้นสำหรับเด็กโตจะเป็นส่วนมากหรือเป็นของผู้ใหญ่ในตคาดนั้นเด็กจะรู้สึกว่า กายอมตลาดสินของอเพราะที่ผ่านมาบางทีพอให้เลือกของเนี่ยคุปตาก็จะเสียดายใช่ไม่ให้เหลยสักตัวหนึ่งตัวนั้นก็ยังอยากเล่นตัวนี้ม,มีใครเจอแบบนี้บ้างไหมฮะในในก่อนที่จะมาตลาดวันเนี้คฮะตอนที่เลือกของเนี่ยคือจริงๆกระบวนการเป็นเป็นกระบวนการที่สําคัญเลยนะการเลือกของที่จะมาขายนะฮะแล้วซึ่งครูแจ็คก็มับอกว่าอยากจะให้น้องเนี่ยเลือกเองนะครับคือผู้ปกครองก็ช่วยด้วยนะครับเลือกเองแล้วก็มีใครเจอไหมที่แบบว่าของที่เราไม่ได้ใส่แล้วไม่ได้เล่นแล้วนะ วันดีคืนดีเราก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะแต่พอจะเอามาขายปุ๊บม,มีไหมาจถ้าเด็กมากขาเกากขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมากาฉะน,นั้นก็แต่ถ้าโตเนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าอาจาอาจะอยากเริ่มอยากได้ได้เงินยอะไรเงี้ยค่ะรู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้นอย่างแรกเลยเราก็อยากให้เด็กๆรู้จักที่จะ เสียสลากหรือสัตย์ติดอายยอเอาของมันหายนะคะเลตโกก็คือสลากของอาไปซึ่งซึ่งซึ่งมีมีเยอะมากเลยแล้วก็ตลกมากบางทีไม่ใช่เด็กนะบางทีคุณพ่อคุณแม่ถึงเวลาแบบเออจะเอาไปแล้วเน่เก็บไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ยังอยากเล่นนะอยากเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บบเด็กหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกับคนแปลกหน้าเนาะตลาดนี้ก็คือจะเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยรู้จักปฏิสัมพันธ์หรือว่าเริ่มคุยกับคนแปลกหน้านะเป็นบรรยากาศที่ผู้คนเป็นเด็กนะค่ะและว้วก็มีผู้ปกครองอยู่ในสภาพแวดล้อมซึ่งรู้สึกปลอดภัยใช่มีหลายร้านมากเลยยกตัวอย่างนึงแต่ว่าร้านขายสินค้าอะไรบ้างคะเนี่ยมีสินค้าอะไรมาขายคะเนี่ยไหนบอกกี้ คงต้องามาลูมลังค <laughs> งคนกมาดูอลังอ่างเพราะอ,อันนี้มันไม่แพงไหนมีอะไรบ้างเี่ยไหนอ้าบาทยี่บาทอันไหนก็เนี่ยอันไหนยี่สบาทอ๋ออันนี้18บาทอ,อ,อันนี้งนี่ที่วางตอวมีวางตอวอ๋อ,อ,อแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก มันตัวเท่าไรคะแมวตัวนั้นอ่ะหนาร้อ<า>นสองร้อยฮะสองร้อยห้าสิบโอ้สองร้อยห้าสิบบาทโอ้ให้น้องๆไปเล่นที่สนามเด็กเล่นข้างในได้นะครับข้างในมีสนามเด็กเล่นนะครับก็จะมีมีปอดตายมีทัโบลีนมีป้ายต้นไม้มีสะพานเชือกนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับมีเให้เข้าไปเล่นแล้วก็มีปางกระต่ายด้วยนะครับอันนี้หลายคนก็ไม่เคยทร้า,าป่ากระต่ายก็จะอยู่ด้านด้านด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะคุณสามเจ้าหน้าที่กันักงานก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอคนเริ่มมาเนี่ยเราก็ไปกลับมาที่ร้านก็ได้หรือจะให้ใครนั่งอยู่ที่ร้านก็ได้แต่เดี๋ยวเขาจะค่อยทยอยนเข้ามานะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็คือจะสั่งอาหารทานเครื่องดื่มทานก็ทานได้จะสั่งมาที่ร้านก็ได้นะครับเครื่องดื่มก็มาส่งที่ร้านได้นะครับถ้าเป็นอาหารแบบเสี่ยงอาหารหนักก็ระวนว่าทานที่งในร้านนะครับ Bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me. It's you, yeah, boy. The one to show me now. Follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, who oh, I knew? It's you, yeah, boy. Don't wanna show me now. Show me a favor. nhưng โอเคมาเอง e หมใช่นี่เป็นของแท้จากญี่ปุ่นนะจ๊ะไม่ใช่งานจีนของ i ่ยาแนนค่ะอ๋ออันนี้ไม่ใช่งานจีนนะคะคุณพ่อคมอันนี้งานญี่ปุ่นนะจ๊ะสินะาต่างกันคะเราเรียวางานจีนไม่ได้นี่ค่ะ500ก้าส โทมาสนะคะใช่ไหมคะใช่ว่างกียร์แรงญี่ปุ่นของแท้มีรถไฟไม่ต้องขายนะรถเลยค่ะครบตามตามเสร็จมาเลยแล้วก็บ้าอ่ะอ่าวาสซี่ก่อนค่ะมาแล้วก็มีของเล่นนี้ด้วยจิ๊กซอว์อวขายราคาเหมาได้เลยค่ะค่ะอ๋อที่ของอันนี้ของเล่นชายนี้เท่าไหร่คะของเล่นชายห้าสิบบาทอ่าสองอย่างเลยค่ะ พวกนี่ค่ะคุณเห็นเลยในี่ค่ะแซกเกอร์บราวนี่พอละ5้าบาทเลยคับเองเลยไหมคะอ๋อช่วยคุณแม่ทำเลยมันทำยากเลยค่ะแล้วมันมันใส่อะไรบ้างคะที่ข้างหน้าเป็นบราวนี่นี่คุณผูไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะคะใส่เป็นเศษๆศษสที่เป็นแรนโดแล้วก็ปี๊บผัดไกแล้วต้งไปแล้วก็จัดเสือข้ายังทำแป้ง แล้วูก็ค่ยเแฮเกแล้วหูก็ค่อ,แ,กกอคแล้วพแล้ว,ลว,ลว,ลวหูก็จ้อากเแล้วก็แพ็คใส่ถุงไปถนีเลยโอ้โหมาอุ่นๆได้นะคะไม่เคยเห็นมาก่อนคุณแม่แฮกเกอร์บรนี่หูแบบสุงมากก็คือเป็นแฮกเกอร์ข้างล่างอย่างที่น้องเขาบอกใช่ไหมแล้วข้างบนเป็นเบรนี่อ่าน้อลลีีทำเองเลยนะคะช่วยคุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแม่อ่ามาอุ่นุแช็กเกอร์ได้ค่ะรองเท้าบูทห้าสิบบาทเท่านั้นแล้วมีรองเท้าบูทบาร์บี้ด้วยไหมคะคุณแมคะ,ะยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ใช้เลยแล้วก็มีรองเท้านักเรียนด้วยนะคะมีอันนี้ด้วยค่ะตัวต่อออกมาเป็นสามมิติใช่ไหมคะอันละเท่าไหร่คะแพงนะค่ะแพงละ ีเล่นดีมากนะคะเพราะเด็กๆต้องรู้จักต่อ,อได้เลยค่ะเอองั้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรียนนี้ใช่ไหมคะเซ็มนี้อ่าทั้งหมดเท่าไหร่คะ กะสาัมา,าโีแล้วเอาองใหญ่มา,า,า,ม,ามดเลยอันนี้คือสาากระดาษโเช่ไหมคะตหนูต้องอโเมากแน่เลยใช่ไหมคะอ่แล้วก็อันนี้คือ,ต,อคตุ๊กตาผมบอกา,าโลมีน้ามันทาอะไรได้บ้างไหมคะไม่ได้ไหม,มอันนี้เยใไหมะตุ๊ก,กตานี้นะคะ40บาทแล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้แททูใช่ไหมคะลูกใช่ป่ะอันนี้เป็นแททูป่ะคะในนั้นคือจูนในนั้นว่าจะได้ตัวไหนโอ้โหอาใครนะคะเป็นสาวกนะคะอันนี้อะไรคะตัวเบบี้ฟรีเหรอคะคุณครูเนี่ยคือตกชุกมากเลยค่ะตอได้ยังไม่รู้จักของชุกอันนี้ค่ะของเลขเสริมพนันการเซตนี้เท่าไหร่คะคือมันเท่าไหร่กันลูกสั่งเลยค่ะสองร้อยบาทแล้วก็ได้ากนี้นะคะ สามร้อยหน้าตาดูดีมากแล้วก็มีหนังสือนิทานด้วยนะคะอ่าดีานะที่จะขายนะจักรยานสองสองร้อยก้อยบาทอันเป็นเทอยงไงคะถ้าเอาเป็ดด้วยเพิ่มอีกสองปาเป็นดนี้ทำอะไรได้บ้างคะลูกอ๋อก็คือ ถ้าเป็นออกปเ,เดี๋ยวันหน่งกิโแต่ถ้ามีเป็ดจะทันสองบาทนะคะเพราะเป็ดนีสองบาทเป็นแตรนะคะบีนปีบเลยนะคะ แรกแล้วก็ติดที่ไปเลยใช่ไหมออาไปทางใช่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 ครับผมเขาบริจาคครับเขาบริจาคยิ้มยิ้มโอเคบริจาคแล้วเอาไปไหนต่อบริจาคแล้วไปไหนต่อครับก็บริจาคพวกนี้ฮะเอาไปที่ชุมชนชุมชนโรงใหม่อ่อนนุชนะฮะ